เอ่อ ปีสองปีก่อนผมฟิตมาก ได้ สองถึงสาม แต่ตอนนี้รอบเดียวจอดแล้วครับ ทำยังไงดี ไม่ได้บอกอายุมานะ อายุ ยี่สิบเจ็ด คุณหมอ ยี่สิบเจ็ด เอง
อ๋อค่ะ ก็แสดงว่าเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะ แต่
ค่ะ
เมื่อเราอายุอย่างอายุขนาดนี้เราก็จะรู้สึกว่าจำนวนไม่เท่ากับคุณภาพ
อืม
นะคะ ของคุณก็ สองถึงสาม ครั้ง แต่ว่าตอนนี้เหลือครั้งเดียว แต่ถ้าคุณภาพดี
อืม
นะคะ เออ ทำให้ทั้งสองฝ่ายมีความสุข ชาลีก็คิดว่าน่าจะนะคะ น่าจะเพียงพอ เปลี่ยนแปลงตามสภาพแวดล้อมความเครียดความเหนื่อย ความอ้วนนะคะโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ
ค่ะ อาๆค่ะ
รวมถึงคู่ครองด้วยน้องต่าง อายุมากนี่สถิติอาจจะลดลงนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดานะคะ
<chuckles> ค่ะ
แต่ว่าก็คุณภาพยังเท่าเดิมนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าโอเค ก็ไม่ต้อง
จริง
ไม่ต้องไปฝืนตัวเองนะคะ ไม่ต้องไปฝืนตัวเอง
ค่ะๆ
รักคืออะไร